เรื่องดาวมันบ่งาม
ทักทายพี่ทักทายน้องครับผม กับช่อง YouTube บ่าวหลางสายซิ่งครับพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงๆ นะครับเนาะ ดินติดกระบะครับพี่น้องเอ้ย มาอีกไหม 10 ล้อ โอ้ มาตลอด EP นี้เราจะมาตามติดชีวิตของอาจารย์น้องไซหลา บ่าวเสิร์ชครับผม
งานทำครับ
คิดฮอดบ้านบ่
กลับไปแล้วครับบ้าน พรุ่งนี้ค่อยแจกตั๋วไปก่อนครับ หกล้อค่อยขับ
เออ ช่วงนี้เพิ่นหกล้อเพิ่นซ่อมอยู่ ทักทายไปหาจารย์ป๋องเลยนะครับเด้อ ทางพุ่น จารย์ป๋องหรือว่านายกเตือน
นายกเตือน ฉายาใหม่ครับ นายกเตือน
นายกเตือน อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้างานหม่องเทดินครับ รถดำวิ่งอยู่สี่คันนะครับ นี่รถหมอลำแซว หมอลำแซว เขมรน้อย น้องใบตอง แล้วก็ต่อแต้ม ว่า ทักทาย ทักทายจารย์ป๋อง หิวข้าวยังครับ มีคนส่งกาแฟยังเนาะ จารย์ป๋องขับ PC 200 รุ่น 5 ครับผม ของบริษัทโชคสุริยนต์ โอเค โอเค แกตั้งรับบ่ แอบมองเท่าแก่ครับตาแก่น้อย รับหรือเปล่า น้องใบตองได้กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ ดินติดกับบ้าครับพี่น้องเอ้ย ธรรมดาครับเป็นงานหนาฝน บ่าวเชิด มาขึ้นจัดปังมากินฮอนเมียหลายมาท่านโอ้ย
ฮะแต่ผมว่า
<laughs>
ไหนนอนดูว่า
ขึ้นฮอนลูกหรือขึ้นฮอนแม่ ทั้งสองอย่างวะ
แต่สองอย่างละจัดของว่าธรรมดาไอ้จัด
มาอยู่หลายเดือนแล้วครับขึ้นฮอนลูกอาจารย์ปองมา
จัดของมีเยอะ
ออกงานแล้วครับ รถไถฟอร์ดตะแกตัง อันนี้ใส่10 ล้อแลนซอย อยู่ประมาณจะขั้นเจิด10 ล้อ
สี่ครับแยกอีกสามครับพัฒนมาก
4 คัน 4 คันจะเอามาเพิ่มอีก3มวนกรุ๊ปเลยพี่น้องเอ้ยต่อไป ล็อกกี้คือสิบได้แลนน้ำมูดอกครับใบตองเดี๋ยวสิ เอ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างเดียวไป <laughs> 10 ล้อน่าจะหยุดกินข้าวแล้วเนาะ10 ล้อน่าจะหยุดกินข้าวบ่ได้ท้าย10 ล้อเบิ่งพี่น้องเบิ่งเลยซ้ำ
รถสายหูยกล้อขับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่าย10 ล้อให้ดูเด้อครับพี่น้องเด้อ10 ล้อมามีแต่คันโหดๆครับ
สับยกทุกคัน
มีตั้งแต่รถคุณปู่ เก๋าแต่แรงครับ รถไถฟอร์ดก็ยังคงทำงานคือเก่าพี่น้อง ดันดินซอยแมคโคร เพื่อที่จะถอยดินขึ้นไป
สูงทับไม่
โอเคยังบอสเซิร์ต หมดแล้วครับดินน่าจะ ไปเอาดินอีกจักเที่ยวหนึงก่อนจะสิกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง จัดป๋องยกมือทักทาย ครับผม ได้กินข้าวกินน้ำบ่เนาะตั้งพุ่นไหม บ่ได้ทายไก่ได้อครับเด้ออันตรายครับ อันตรายหางรถไถฟอร์ดครับ ทักทายผู้ชมใหม่ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวหลางสายซิ่งนี้นะครับเด้อ
ลงมาแล้วครับ
เกียรไปบอกรถไถนะไปรถไถสิถอยต่ำ10 ล้อเนี่ยนะรถไถสิถอยต่ำ10 ล้อได้ โอเคครับมาเรามาเบิ่งหลงสายโหด เก่าเก่าแต่เก่านะครับ ผมไม่รู้ว่าเครื่องจักรแรงครับพี่น้องครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ หาข้อมูลเพราะว่า10 ล้อเพิ่งมาเฮ็ดงานมื้อแรกนี่ครับ โอ้เอียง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 แรง สุดจัดเลยครับพี่น้อง เก่าแต่เก่านะครับพี่น้อง ทักทายไปยัง ไอ ทีมงาน สอบุญสงฆ์การช่างด้วยนะครับเด้อ ตอนนี้อาจารย์ป๋องทำการเคลียร์ขี้ตมลงติดกระบะครับพี่น้อง ติดกระบะ อาจารย์ป๋องส่งซิกอะไรให้สิบล้อ <laughs> ส่งซิกยังไงเนาะสิบล้อ ดินบ่ไหลครับพี่น้อง ดินบ่ไหล เรียบร้อยครับ สำหรับหลงสายโหด โอเคครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องยูทูบบ่าวหลางสายซิ่งนี้นะครับเด้อ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อน สวัสดีครับ